สวัสดีครับเพชรหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
อัปเดตผลการชั่งน้ำหนักของน้องวันนี้เป็นไงบ้างครับ
วันนี้มาพอดีครับ พันด้วยครับ
ชั่งได้กี่ปอนด์ครับ
117ครับ
อ๋อไฟต์นี้เตรียมตัวมานานไหมครับน้อง
ประมาณ1 เดือนครึ่งครับ
น้ำหนักลดมาประมาณกี่กิโลครับ
ตุ้งมูลประมาณ5-6 โลครับ
อ๋อก็เป็น standard ประมาณนี้
ใช่ครับ
พูดถึงการต่อยของรายการวันนี้เป็นไฟท์ที่สองของเรา
ครับ
การปรับตัวจากการต่อยนวมใหญ่มาเป็นนวมเล็ก4 ออนซ์มันเปลี่ยนแปลงปรับปรุงยังไงบ้างครับในเรื่องของสไตล์การต่อยของเรา
เขาแบบเปลี่ยน ตอนซ้อมมวยนะครับแบบอาการป้องกันตัวแล้วก็ออกอาวุธเปลี่ยนหมดครับ ครับ
จากไฟต์แรกที่เราโอ้เดือดเหลือเกินไฟต์นั้นแล้วเป็นไฟต์แรกที่ได้โบนัสด้วย
ใช่ครับ
เป็นไงไฟต์นั้นที่เรามาต่อยครั้งแรกแล้วความรู้สึกความตื่นเต้นมันต่างจากที่เราต่อย5ยกมาไหม
มัน ตื่นเต้นมากที่ต่อยแบบมวยห้ายกมวยห้ายกแบบ
เออ
ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็แบบ
อ่าอ่าอ่า
อาวุธแบบเร็วกว่าแล้วก็แบบเจ็บกว่าด้วย
อ๋อ
แล้วก็มันตื่นเต้นมากแล้วก็วันนั้นแบบจิตใจด้วย
อืม โอ้
กับคู่ต่อสู้เป็นไงครับศึกษามายังไงบ้าง
คู่ต่อยที่ผมเคยต่อยที่แล้วใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ ในวันพรุ่งนี้นะ
แบบ วันนั้นเขาแข็งแรงแล้วก็แบบ โหดมากด้วยครับ ผมดีใจมากที่ชนะวันนั้นครับ
แล้วคู่ต่อสู้ในวันศุกร์นี้นะครับชาวญี่ปุ่นเนี่ยที่เราจะเจอครับเป็นไงครับได้ศึกษาอะไรเขามาบ้างครับ
ครับ ผมเห็นแบบเขาเร็วมัดออกมาเร็วครับแต่ว่าเขาไม่มีอะไรเขาไม่มีแบบอะไรที่
ลูกหนัก
ผมกลัวใช่ครับ
คือนอกจากความเร็วแล้วอย่างอื่นนี่ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่
ใช่ครับ
แต่ความเร็วเป็นไงครับเราเจอมวยเร็วๆนี้มัน เราจะสร้างปัญหากับเราไหม
แต่ว่าเคยเจอที่ว่าแบบเขาแบบไม่เก่งขนาดนู้นแต่ว่าเขาแบบคนนี้ผมรู้แล้วผมสู้ได้ครับ
โดย ส่วนตัวของเราเนี่ย เกมคิดว่ามันจะมีโอกาสอีกไหมที่จะเห็นโบนัสในวันพรุ่งนี้
ที่อะไรนะครับ
พรุ่งนี้เรามีโอกาสที่จะเห็นการ
พรุ่งนี้
KO เกิดขึ้นอีกไหมในไฟต์พรุ่งนี้
มีครับมีครับผมจะ
มั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับน้อง
เต็มที่นะครับ 100%
โอ้
100%เลยแสดงว่าเตรียมอาวุธมาแล้วอาวุธไหนที่เป็นเราต้องควรจับตาดู
100% ครับ มากับศอก
มันกระสอบไหม
ครับ
สองอย่างนี้
ครับผม
โอเควีซ่า
โอเค
โอเค
สุดท้ายแล้วครับฝากอะไรถึงแฟนมวยที่รอชมรอเชียร์เพชรหนึ่งวันพรุ่งนี้ครับผม
ผมขอ FC ทุกคนมาให้กำลังใจพรุ่งนี้นะครับผมจะต่อยเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคครับน้องโชคดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ